แกงอีเหี่ยวเนี่ย คือแกงหน่อไม้ ปกติแกงหน่อไม้สดใช่ไหมคะ พอตากแห้งแล้วเส้นมันเล็กลงมันผอม ก็อีเหี่ยวอะค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์สันสนีอุตมะอ่าง แกงอีเหี่ยวเนี่ยก็คือเป็นอาหารพื้นบ้าน ความแตกต่างคือการใช้หน่อไม้ตากแห้งนะคะ มันก็จะได้ให้เนื้อสัมผัสเนี่ยที่แตกต่างจากหน่อไม้สด คือจะมีความกรึบหน่อไม้สดเนี่ยเวลาแกงแล้วมันจะมีความนุ่มละมุน มีความหวาน แต่แกงอีเหี่ยวนั้นความหวานในหน่อไม้เนี่ยหายไป นะคะ มันจะมีความกรึบแทน รสชาติของเครื่องแกงก็แตกต่างกัน น้ำพริกของนาตะกุดเนี่ยจะมีความต่างคล้ายกับน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ นอกจากมีข่าตะไคร้หอมกระเทียมแล้วยังใส่ใบมะกรูด แล้วก็ยังใส่ถั่วดำ ทำไมต้องเป็นถั่วดำ ซึ่งจะทำให้แกงนั้นมีความข้น มีความมัน มีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ นะคะ นอกจากนั้นความข้นก็คือเขาใส่ข้าวแช่ เสน่ห์ของแกงอีเหี่ยวจริงๆก็คือการใช้ผักแต่งกลิ่น ที่เป็นโหระพานะคะ จะให้กลิ่นที่ฉีกแนวไปเลยนะคะ กินเสร็จแล้วคุณจะต้องตาโต
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณิสาตะกุดแจ่ม การทำอีเหี่ยวนะคะ คือ การนำหน่อไม้ ทั้งเปลือกมาเผา เผาเสร็จแล้วเราจะมาเขี่ยนหรือซอยให้เป็นเส้น แล้วเราไปต้มหรือนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วเรานำไปตากให้มันแห้ง นี่คืออีเหี่ยว วัตถุดิบแกงอีเหี่ยวมี อีเหี่ยว น้ำใบยะนาง แคบหมู พริกแกง ปลาร้า ถั่วดำ และก็ใบโหระพาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำอีเหี่ยวใส่หม้อ แล้วเราก็จะเติมน้ำใบยะนางให้ท่วมอีเหี่ยว แล้วเราจะเติมถั่วดำที่คั่ว แล้วก็เทาะเปลือกแล้ว เพื่อเพิ่มความมันและเพิ่มรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็จะรอน้ำใบยะนางเดือดค่ะ วัตถุดิบต่อไปคือ ต้องใส่ปลาร้าค่ะ เราจะนำปลาร้ามาขยี้ในน้ำใบยะนางในหม้อให้ละลายเข้าไปในน้ำใบยะนางด้วยค่ะ ต่อไปคือการเติมน้ำปลาร้านะคะ จะมีเนื้อด้วย เราก็จะคนเข้าไปในน้ำแกงเลย เพื่อให้เนื้อปลาร้าละลายเข้าไปในน้ำแกงด้วย เพื่อเพิ่มรสชาติเค็ม อันนี้คือพริกแกงค่ะ ในพริกแกงจะมีพริก หอมกระเทียม ตะไคร้ กระชาย แล้วก็จะมีข้าวแช่ด้วย การใส่แคบหมูค่ะ มันจะทำให้มันกลมกล่อม แล้วก็บางคนไม่กินเนื้อหน่อไม้ก็กินแคบหมูแทน <laughs> อันนี้คือใบโหระพาค่ะ เพิ่มความหอม
แกงอีเหี่ยวเนี่ยนะคะ ในส่วนของตัวน้ำแกง ซึ่งมันแตกต่างจากที่อื่นคือการใส่ถั่วดำ แล้วถั่วดำเนี่ยเป็นอาหารที่ว่าให้โปรตีนสูง แล้วก็ให้ธาตุเหล็กเนี่ยสูงมากกว่าถั่วชนิดอื่น อันนี้ก็คือความเด่นเลย ในขณะที่แกงหน่อไม้ที่อื่นเนี่ยไม่มีโปรตีนนะคะ แต่ถั่วดำอ่ะเป็นตัวชูโรงเลย ทำให้แกงอีเหี่ยวเนี่ยเป็นนางเอกเนี่ยนะคะ มีมงกุฎขึ้นมาทันทีเลย ก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ แกงอีเหี่ยวยังเด่นในเรื่องของโปรตีนจากแคบหมู แกงอีเหี่ยวเราเนี่ยก็ได้โปรตีนจากถั่วดำแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังได้คอลลาเจนนะคะจากแคบหมู สรุปได้เลยว่าแกงอีเหี่ยวเนี่ยนะคะ 1 ถ้วย มีคุณค่าทางอาหารเนี่ย เกือบครบทั้ง 5 หมู่ หมู่ที่ไม่มีเนี่ยนะคะก็คือผลไม้เท่านั้นเองคาร์โบไฮเดรตก็มีก็คือตัวข้าวแช่ที่เราใส่ลงไป นะคะในหมู่ของเนื้อสัตว์ก็มีตัวแคบหมู แล้วก็มีถั่วเมล็ดแห้งนะคะให้โปรตีนนะคะมีใส่ในตัวของผัก นะคะก็คือมีตัวหน่อไม้ซึ่งให้ไฟเบอร์ ซึ่งก็ดีต่อสุขภาพในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะแล้วก็มีโหระพานะคะโหระพาเนี่ยนะคะก็เป็นพืชที่ว่าหนึ่งเป็นสมุนไพรนะคะแล้วก็มีพวกวิตามินซีสูงในพวกที่เป็นผักยอดอ่อนนะคะอันนี้ก็คือความเด่นความเป็นนางเอกของแกงอีเหี่ยว ซึ่งอาจจะแตกต่างจากแกงหน่อไม้โดยทั่วๆไป
สำหรับเมนูแกงอีเหี่ยวนะคะ เป็นเมนูที่มีคุณค่าทางโภชนาการ แฝงไปด้วยมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชุมชนบ้านนาตะกรุด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ